ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 เมษายน 2565 นะครับ ก็ อีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วเนาะ สงกรานต์ก็ปีนี้ คงไม่ได้เล่นหนักเล่นน้ำเพราะว่า โควิดมันยังระบาดหนักอยู่เลยนะครับ โควิดโอไมครอน เห็นบอกมีสายพันธุ์อะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะครับก็ มันก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็ต้องอยู่กันไปนะครับ ชีวิตมันก็ อย่างที่เรารู้เห็นกันนะ ภัยสงคราม ภัยเศรษฐกิจ ภัยโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มันก็มีแบบนี้เป็นประจำอยู่ในโลกอยู่แล้วนะครับเราเกิดมาแล้วก็มาเจอของเก่านะครับ สมัยเมื่อ100 กว่าปีก่อนเนี่ยมันก็มี ไข้หวัดสเปนนะฮะ นะอย่างเหมือนนี่นะ เหมือนไอไวรัสโคโรนา19นี่แหละนะครับ ก็ตอนนั้นก็คนตายเยอะเหมือนกันหลักร้อยล้านนะครับแล้วก็ อยู่หลายปี อยู่หลายปีมากนะครับกว่าจะมีวัคซีนกว่าจะมันจะซาลงนะครับ โควิดนี่ก็3 ปีแล้ว นะครับคนตายก็หลักล้านแต่ยังไม่ถึง100 ล้านหรอกนะครับ มันก็มีช่วงพีคๆของมันแล้วก็มีช่วงซาซา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยครับ เป็นกฎของมันเป็น พระเจ้าท่านเรียกว่ากฎไตรลักษณ์นะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอย่างเงี้ยหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปไม่มีอะไรอยู่เกิดคงทนถาวรแม้กระทั่งความทุกข์ก็มีระยะเวลาของมัน นะครับ เรา สำหรับคนที่สนใจธรรมะเนาะ สำหรับคนที่ฟังผมอยู่เนี่ย ก็คงมีพื้นฐานพอสมควร นะครับ คงมีบุญเก่ามาด้วยนะครับจึงได้มาเจอกันแล้วก็มาได้ฟังผมคุย ผมพูดผมแบ่งปันนะครับ ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นอะไรที่ วิเศษ แล้วก็มหัศจรรย์มากสำหรับคนที่ สนใจและปฏิบัตินะครับ ส่วนคนที่ไม่สนใจไม่เห็นคุณค่าก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เลยก็ว่า เขาจะไม่ตั้งใจฟังเขาจะไม่เงี่ยหูฟังแล้วก็เขาจะไม่เอาไปประพฤติปฏิบัติ พระธรรมคำสอนพระเจ้าเนี่ย มันสำคัญตรงที่เราน้อมเข้ามาในใจ น้อมเข้ามาในใจแล้วก็ ฝึกปฏิบัติเอานะครับ เพราะว่า ธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิดภายในใจนะครับ หลวงปู่มั่นพูดว่ากิเลสมันเกิดที่จิต ไม่ได้เกิดที่กายนะครับแล้วก็จิตเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่รู้สึกได้มันไม่มีตัวตนให้มองเห็น มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนึกคิดภายในใจนะครับถ้าไม่มีต้นทุนไม่มีบุญกุศลเก่า มาเลยเนี่ย มันก็ยากแล้วก็ยากมากที่จะเข้าใจเพราะว่า อย่างผมพูดเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเชื่อผมดิ ไม่รู้เรื่องหรอกถ้าเกิดคนไม่มีพื้นฐานนะก็จะงงๆเอ๊ะมันพูดอะไรวะ มาบ่นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเงี้ยนะแต่สำหรับถ้าเกิดคนมีพื้นฐานแล้วเดินบนเส้นทางสายธรรมเนี่ย ก็จะพอฟังรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ยหรือว่าเราอ่านจากตำรับตำรามาแล้วเนี่ย เราจะต้องนำมาปฏิบัติด้วยมาฝึกจิตเรานี่แหละศีลสมาธิปัญญาฝึกสติอย่างเงี้ยนะครับให้มันต่อเนื่องให้ มันสม่ำเสมอแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ คือธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยลักษณะ สำคัญเลยนะก็คือเป็นเรื่องจริงที่ปรากฏในใจ แล้วก็ พิสูจน์ได้ด้วยการฝึก ลงมือปฏิบัติ ด้วยตนเองเท่านั้น ฟังอย่างเดียวไม่ได้อ่านอย่างเดียวก็ไม่แก้ทุกข์ไม่ได้นะครับสัญชาตญาณในความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นตัวเราและเป็นของของเราเนี่ยมันติดตัวมาตั้งแต่เราเกิดเลยนะครับ มันแบบฝังรากลึกอยู่ในจิตเราอะเราผ่านการเกิดตายมาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนชาติเนี่ย มันก็สะสมอนุสัยพวกนี้อยู่ในดวงจิต มันเก็บไว้เยอะมากแล้วก็ การที่เราจะมา ละมันหรือว่าสลายความรู้สึกที่มันฝังลึกอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ใช้ความรู้พิเศษที่พระเจ้าท่านบอกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับที่เราจะพ้นจากทุกข์หรือว่า พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ เพราะว่า ลักษณะของการฝึกจิตให้มีพลัง เพื่อเอาจิตตรงนี้เป็นฐานในการพิจารณาใคร่ครวญเนี่ยหรือที่เรียกว่าวิปัสสนาเนาะมันเป็นการฝึกฝนเรื่องปัญญาเพราะว่าความทุกข์ในใจที่เราเกิดขึ้นทุกวันนี้เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์เนี่ย ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจความ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนะครับนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ปัญญาดับเนี่ย มันไม่มีทางเลยที่มันจะหายไปจากจิตเรานะครับ พุทธเจ้าท่านสอนให้เราฝึกสติเพื่อให้มันเกิดปัญญานะครับปัญญาในทางศาสนาพุทธเนี่ย มันหมายถึง ความรู้ที่มันสามารถทำให้ทุกข์ในใจมันลดลงได้นะครับ การฝึกก็ต้องฝึกอย่างต่อเนื่อง ฝึกซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกจนตายนะครับเพียรไม่พักเนี่ย เมื่อวานผมฟังของพระอะไรคุณพระสินนะเขาบอกว่า ลักษณะของธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยก็คือเพียรไม่พัก ก็คือเพียรไปเรื่อยๆอ่ะทำไปเรื่อยๆอ่ะ นะครับ ถ้าไม่คือต้องทำยันตายนั่นแหละเนี่ยผมเห็นเหมือนกันเลยนะ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ผมก็ทำทำหยุดหยุดนั่งคิดนั่งอ่านนั่งอะไร ไม่ได้เคยสวดมนต์ไหว้พระไม่เคยหันมานั่งสมาธิอย่างจริงจัง ไม่เคยฝึกได้แต่ฝึกเจริญปัญญาอย่างเดียวพิจารณาใคร่ครวญอย่างเดียวแต่กำลังจิตมันไม่มีไงหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าสมาธิสำคัญต้องคู่กับปัญญาเลย ขาดกันไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเนี่ยมันจะทำให้การปัญญาเรามันไม่มีอะไรแล้วก็เรียกว่า ปัญญาเรามันไม่เด็ดขาดอ่ะ เพราะว่าเวลาเราจะพิจารณาใคร่ครวญแล้วให้จิตมันเด็ดขาดเนี่ยคือมันวางเลยเงี้ยมันต้องมีอาศัยกำลังของสมาธิของสมถะด้วย ดังนั้นถ้าจิตเราไม่มีกำลังเราทำไม่ได้หรอกนะครับเราก็จะเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะครับ ถึงเราจะอ่านพระไตรปิฎกจบกี่เล่มกันแล้วจบกี่รอบกันแล้วแต่เนี่ยมันก็เอามาแก้ปัญหาทางใจไม่ได้ถ้าเราไม่ลงมือฝึกนะครับ การฝึกก็ต้องฝึกแบบมีเพียรไปเรื่อยๆอ่ะเพียรแบบมัชฌิมาปฏิปทาไม่ตึงไม่หย่อนนะครับทำเป็นแบบเหมือนเราหายใจอ่ะเราก็ทำเรากินข้าวแล้วก็ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยเพียรอย่างนั้นนะครับเพียร คือทำเป็นให้มันสม่ำเสมอจนติดเป็นนิสัยอ่ะอย่างสวดมนต์เนี่ยอ่ะ เราทำได้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องสวดเยอะ สวดบทสองบทก็พอ แต่ให้ทำทุกวัน เพราะอะไรเป็นการสะสมพลังงานเป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งอย่างนั่งสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันสงบง่ายๆนะ ลองดูเหอะลองไปนั่งหลับตาดูเถอะพอหลับตาปุ๊บความคิดมาแล้ว ความคิดมาความคิดในอดีตความคิดอนาคตเรื่องต่างๆมันจะประเดประดังเข้ามามันจะปรุงแต่งคิดนี่แหละ แล้วอย่างหนึ่งนั่งไปนานๆก็จะปวดนู่นปวดนี่เจ็บแข้งเจ็บขาเดี๋ยวมดกัดมั่งเดี๋ยวโอ้ยสารพัดนะครับการฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่ทำง่ายๆนะ ง่ายหรอกเพราะว่าเป็นการทำความดีเป็นการขัดเกลากิเลสในใจตัวเองเพราะฉะนั้นมันจะมีอุปสรรคเยอะ นะครับแล้ว ถ้าเราอาศัยแบบมันต้องอาศัยการฝึกอย่างจริงจังต่อเนื่อง ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำยันตายแล้วพูดง่ายๆทำยันตายเลย นะครับศีลเราต้องรักษาให้มันเป็นมาตรฐานเป็นปกติเลยศีลห้าเนี่ย ห้ามขาดเลยนะครับ ศีลจะเป็นบาทฐานเป็นต้นทุนเป็น เหมือนดั่งศิลาให้เราเนี่ยมั่นคง เมื่อศีลเราบริบูรณ์แล้วเนี่ยการฝึกสมาธิมันก็จะเป็นไปได้ง่าย ไม่ค่อยมีอุปสรรคเพราะว่าใจเรามันปราศจากโทษไงเราไม่ได้ทำความผิดเราไม่ได้วิตกกังวลอะไรเงี้ยเวลาเรานั่งสมาธิมันจะสงบได้ง่ายนะครับหลังจากเราฝึกสมาธิ ได้ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งจนจิตเราเริ่มมีกำลังเนี่ย เวลาเราเจออารมณ์เวลาเราเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันนะโดยเฉพาะช่วงนี้นะมันมีเรื่องมากเลยเรื่อง ภัยเศรษฐกิจภัยโรคภัยไข้เจ็บ ข้าวยากหมากแพงหรือว่าออกไปไหนก็ลำบากเพราะว่ามันมีคนติดโควิดเยอะมันก็จะวิตกกังวลถ้าเป็นแล้วก็กลัวนู่นกลัวนี่อะไรต่างๆนานาเนี่ยจิตเราจะต้องการกำลังอย่างมากเลยในการเผชิญกับอารมณ์พวกนี้นะครับไม่งั้นเราจะเป็นทุกข์ เราจะกระสับกระส่ายกลัวตายมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นธรรมะพระเจ้าเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่ฝึกนะฮะ คนที่ฝึกคนที่แบบ เห็นคุณค่าแล้วนำน้อมมันใส่ในใจนะครับ อย่างผมมาพูดนะผมก็มาแบ่งปันเพราะว่า มันดีไงมันมีประโยชน์แล้วก็เป็นการสอนตัวเองด้วยนะครับ ความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราว่าเป็นของของเราเนี่ยมันคือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง นะครับ และอย่างหนึ่งสิ่งที่เราให้ทำให้เราเป็นทุกข์วิตกกังวลก็คือความอยาก ความอยากเนี่ยมันมีอยู่สามชนิดคือ กามตัณหา ภวตัณหาแล้วก็วิภวตัณหานะครับ พุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ย ในคืนวันวิสาขะเนี่ย ท่านตรัสรู้ รู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ท่านบอกว่าต้นตอของความทุกข์ทั้งปวงเนี่ยก็คือตัณหาคือความอยาก เราทุกวันเนี่ย มันไม่พ้นตรงนี้หรอกความอยากสามอย่างเนี่ย กามตัณหาเนี่ยความอยากได้ใคร่ดีความอยากมีอยากเป็นความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างเงี้ยความเพลินในความสุข เวทนาเขาเรียกสุขเวทนาเนี่ยที่เรา ทำงานเรียนจนแบบมีเงินมีทองมากมายเขาเพราะเราต้องการสุขเวทนาแค่นั้นแหละ นะครับเราไปหาอาหารกินอร่อยอร่อยซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็เพราะสุขเวทนาตัวเดียวเลย เราเป็นบ้าเป็นหลังก็เพราะสุขเวทนาเราเสพกามก็เพราะสุขเวทนานะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเราติดอยู่ในโลกก็เพราะสุขเวทนานะครับ แล้วก็ วิภวตัณหาภวตัณหาก็คือภาวะของตัณหาที่เราอยากอ่ะ เรามีความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ก็เพราะสุขเวทนาเหมือนกันนะครับปัญหาตัณหาทั้ง3อย่างเนี่ยมันมีเป้าหมายอยู่ที่เดียวกันคือสุขเวทนาคือความรู้สึกอิ่มพอใจมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคือต้นตอของมันที่เราจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเพื่อที่จะละมัน ภาวะของนิพพานหรือว่า เป้าหมายสูงสุดในการประพฤติปฏิบัติก็คือการอยู่เหนือสุขเวทนาและทุกขเวทนา คือไม่มี คือถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกนะครับ เราฝึกสติปัฏฐานเนี่ย กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยก็หัวใจสำคัญก็อยู่คืออยู่ที่ตรงถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลก ออกเสียได้มันสำคัญนะมันไม่ใช่มันสำคัญแล้วเราฟังแบบเนี้ยเหมือนแบบมันแค่ความสุขแค่ความทุกข์แต่มันทำให้เราไปเกิด ทำให้เราวุ่นวายทำให้เรา วิ่งหาเหนื่อยจนไม่รู้จัก คือมัน ไม่มีที่พักเลยอะต้องหาเรื่อยอะต้องอยากเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย เราหันมาสนใจฝึกหัดปฏิบัติเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธินะเพื่อจิตมีกำลัง เพื่อเราเพราะเมื่อจิตมีกำลังแล้วเวลาเราพิจารณาใคร่ครวญพวกนี้โดยใช้ฐานของจิตที่สงบเนี่ยแล้วก็พอจิตมันเบาแล้วก็เราก็เอามาพิจารณาแล้วก็ คิดว่าสิ่งที่เราเนี่ยทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน คิดแบบนี้พิจารณาแบบนี้บ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ใจเราคลายความยึดมั่นถือมั่น มันเหมือนแบบว่าเราโดนโซ่มันรัดนะหลายหลายเส้นรัดจนแน่นมากเลยนะ ธรรมะพุทธเจ้าหมายถึงว่ามันเป็นวิธีคลายโซ่ออกทีละเส้น ค่อยๆคลายออกคลายออกค่อยๆมีเชือกรัดตัวออกค่อยค่อยปล่อยเอาค่อยๆคลายมันออกนะมันก็จะเบาเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นนะครับ ความหมดทุกข์หรือว่าความประสบ สำเร็จในธรรมะคำสอนพระเจ้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องบอกใคร ให้เรารู้ตัวเองพอนะครับไม่ต้องไปประกาศบอกใครว่าเราสำเร็จแล้วเรา บรรลุคำขั้นนู้นขั้นนี้ขั้นนั้นนะครับหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า ไม่จำเป็นต้องไปประกาศว่าเราทำถึงขั้นไหน ให้เรารู้ตัวเราเองว่าความทุกข์มันดับไปลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะรู้ตัวของเราเองจากการลงมือปฏิบัติของเรา นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการฝึกเนี่ย มันก็จะไม่แน่นอนตายตัวบางคนก็ใช้เวลาไม่นานบางคนก็ใช้เวลาทั้งชีวิตเลย มันอยู่ที่ต้นทุนแล้วก็การลงมือปฏิบัตินะครับแล้วก็สัมมาทิฏฐิสำคัญ เราต้องมีสัมมาทิฏฐินะครับความเห็นชอบเนี่ยสำคัญมากถ้าเราเห็นชอบปุ๊บเนี่ย สัมมาสังกัปปะ สัมมา วาจาสัมมากัมมันตะสัมมา อาชีวะสัมมา วายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ มันจะถูกหมดเลย ถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย มันก็จะ องค์ เราก็จะทำยังไงก็ได้ให้ใจเรามันทุกข์น้อยลง ซึ่งวิธีการก็มีอยู่วิธีเดียวนะครับก็คือศีลสมาธิปัญญานะครับเราก็ต้องลองทดลองทำเอาเนาะ ทำไปเรื่อยๆ นะครับทำไปเรื่อยๆทำจนตายนั่นแหละนะครับ อย่างผมออกมาพูดเนี่ยผมก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน ทำไปจนกว่ามันจะตายอ่ะ ฝึกสติทุกวัน รักษาศีล ทำความดีเงี้ยทำไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะไปเปิดบ้านแล้วเดี๋ยวพระจะมาจะต้องใส่บาตรนะครับก็บุญใดที่ผมทำไว้ดีแล้วนะขอให้เพื่อนทุกคนมีส่วนร่วมบุญนั้นด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ